สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ที่นำเสนอและเรียบเรียง การพัฒนาและส่งเสริมอาชีพนะครับ กับปราชญ์ชุมชนนะครับเพื่อ เป็นเวทีแลกเปลี่ยนนะครับให้กับผู้คน ได้เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และก็ สร้างสรรค์ประสบการณ์ เพื่อเป็นการส่งเสริม และพัฒนาอาชีพและสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่อง การเลี้ยงไก่ นะครับ แบบปล่อย ธรรมชาตินะครับหลังจากที่แม่ไก่ ฟักลูกไก่ นะครับออกมาแล้วนะครับ เป็นลูกเจี๊ยบนะครับ ออกมาแล้วเราจะปล่อยแบบธรรมชาติหรือว่าเราจะ เลี้ยงในวงบ่อปูนซีเมนต์นะครับมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะครับเรามาดูข้อดีในการเลี้ยงในวงบ่อซีเมนต์นะครับ อันนี้ก็ เพิ่งแม่ไก่ก็ก็ เพิ่งฟักมาได้อ่าหนึ่งวันนะครับ ก็จะมาอนุบาลในวงบ่อซีเมนต์นะครับก็มีทั้งหมดสิบเอ็ดตัว นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม คือถ้าเราเลี้ยงในวงบ่อปูนซีเมนต์เนี่ยนะครับ โอกาสรอดเนี่ยก็จะสูงมากเลยทีเดียวเพราะว่า เราสามารถควบคุมพื้นที่นะครับ ไม่ให้เกิดอันตรายนะครับจากศัตรูไม่ว่าจะเป็นงูหรือว่า เป็นแมวหรือว่าเป็น สุนัขนะครับ หรือว่าสัตว์อื่นๆนะครับ ที่เป็นอันตรายต่อลูกเจี๊ยบหรือลูกไก่ของเรา นะครับเนี่ย ก็ไม่ว่าจะเป็นด้านล่างนะครับด้านล่างแล้วก็ เทด้วยปูนซีเมนต์นะครับ นี่ครับ ส่วนข้างบนนะครับเราก็จะมีตาข่ายแบบง่ายๆนะครับท่านผู้ชม นี่ครับตาข่ายก็จะมีตาข่ายแล้วก็ไม้ไผ่ นะครับเป็นฝาไว้นะครับแล้วก็ เราก็จะมีกระเบื้องกันฝนแล้วก็ เพื่อ นะครับไม่ โดนฝนนะครับ สำหรับวิธีนี้นะครับ ก็โอกาสเนี่ยรอดก็จะสูงกว่านะครับ แต่เราก็จะจะจำกัดพื้นที่นะครับ แล้วก็จะให้แม่ไก่เนี่ยอยู่อนุบาลช่วยอนุบาลลูกไก่นะครับประมาณสักสองอาทิตย์นะครับสักสองอาทิตย์ก็เพียงพอแล้ว นะครับ เลี้ยงแบบนี้นะครับเราไม่ต้องใช้ไฟกกนะครับไม่ต้องใช้ไฟก็เป็นการประหยัดต้นทุนไปอีกทางหนึ่ง อ่าทีนี้เรามาดูหัวอาหารนะครับหัวอาหารก็จะเป็นหัวอาหารหมูเล็กนะครับท่านผู้ชมเนี่ยให้เฉพาะหัวอาหารหมูเล็กนะครับลูกเจี๊ยบแรกเกิดนะครับหัวอาหารหมูเล็ก แล้วก็น้ำแดงๆเนี่ยก็คือน้ำวิตามินนี่เอง นะครับอันนี้คือข้อดีโอกาสรอด นะครับ สูงมากเลยนะครับแทบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชม ก็อันนี้ก็ เนี่ย ไอชุดนี้ก็เพิ่งวันแรกครับเดี๋ยวไปดูชุดก่อนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นะครับ สำหรับสำหรับชุดนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ อ่า เลยสองสัปดาห์แล้วนะครับ ก็จะแยกอนุบาลเอาแม่แม่ไก่ออกนะครับ อันนี้ก็มีสิบสามตัวนะครับก็ให้หัวอาหารหมูเล็กเช่นเคยนะครับแล้วก็ วิตามินนะครับ ส่งวิตามิน นี่นะครับแล้วก็เลี้ยงไปแบบนี้นะครับ นะครับท่านผู้ชมถ้าเลี้ยงแบบนี้โอกาสรอดจะสูงนะครับ ก็ตายไปตัวเดียวนะครับก็คือที่เขาตายเนี่ยเขาไปแย่งกินอาหารแล้วก็ทับกันตายนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยแบบ อ่าแบบเลี้ยงแบบธรรมชาติเนี่ยนะครับเขาก็จะโดน นกมั่งนะครับ แมวมั่งนะครับงูมั่งนะครับถึงแม่ไก่จะอยู่ด้วยนะครับแต่ก็ไม่ปลอดภัยนะครับสู้เราเลี้ยงแบบนี้ดีกว่า นะครับนั่นก็คือข้อแตกต่าง ในการ อนุบาลลูกไก่นะครับให้รอดนะครับสำหรับชุดนี้นะครับเนี่ยตอนนี้ก็กำลัง กกไข่อยู่นะครับ นี่ นะครับ เนี่ยเราก็ปล่อยเขานะครับ ปล่อยเข้าไป <laughs> ตัวนี้ ออกไปแล้วนะมามากกมาลูกลูกกวนกำลังกกอยู่เลยเจ้านวลกำลังกกอยู่ นี่นะครับ เดี๋ยวปล่อยเขานี่แหละครับก็เป็นข้อแตกต่างนะครับท่านผู้ชมระหว่างการ อนุบาลไก่นะครับโดยใช้แม่ไก่อนุบาลแล้วก็เลี้ยงในวงบ่อปูน กับการให้แม่ไก่ เลี้ยงไก่เองตามธรรมชาติถึงเราจะมี นะครับท่านผู้ชมถึงเราจะมีรั้วล้อมแบบนี้นะครับ นะครับแต่ด้านบนนะครับ ก็ยังมี นกนะครับมีหนู นะครับที่สามารถเข้ามาได้หรือว่างูนะครับ เนี่ยครับบางทีอาจจะมุดเข้ามาทางดิน ก็ถือว่าเป็นอันตรายสู้เราอนุบาลแบบนี้โอกาสรอดจะดีกว่า นะครับ แต่ข้อที่แตกต่างกันก็คือถ้าเลี้ยงแบบนี้นะครับ ลูกไก่นะครับถามว่าแข็งแรงไหมก็แข็งแรงนะครับแต่ก็ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนถ้าเราให้แม่ไก่ นะครับ อนุบาลข้างนอกเนี่ยแข็งแรงมากครับเหมือนกับเป็นการคัดสายพันธุ์แต่เราจะได้จำนวนน้อยนะครับ อ่าลูกไก่ก็จะเหลือไม่กี่ตัวนะครับ หรือบางทีเราเลี้ยงปล่อยแบบนี้ เราให้น้ำอย่างเงี้ยบางทีก็เจอปัญหาก็คือเรื่องการจมน้ำนะครับ เนี่ยถ้าเราปล่อยร่วมกับเป็ดเราเลี้ยงคู่กับเป็ดได้นะครับ แต่ถ้า เลี้ยงลูกปล่อยลูกไก่ให้กับแม่ไก่เลี้ยงแบบตามธรรมชาติเนี่ย เขาก็จะมากินน้ำนะครับแล้วก็ตกนะครับตกแล้วก็ตายไปหลายตัวละ นะครับพอตกแล้วเปียกเนี่ยเป็ดเนี่ยก็จะจัดการละอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียนะครับมาแลกเปลี่ยนกันกับท่านผู้ชมนะครับ ครับก็ ท่านใดที่มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็แลกเปลี่ยนกันเข้ามาหากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับท่านผู้ชม ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงด้วยนะครับ ครับก่อนที่จะ ลากันไปนะครับก็ขอฝากช่องใหม่ของช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงด้วยนะครับก็คือช่องลุงพงพากิน Channel นะครับก็เป็น วัฒนธรรมอาหารการกินแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่สำคัญ ใน พื้นถิ่นในพื้นที่นะครับหรือว่าของประเทศไทยนะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็ฝากช่องลุงพงพากิน อ่า Channel ด้วยนะครับก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ